ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมเราก็มาอยู่ในของแอป Cashzine นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำกันถอนนะครับผมเนื่องจากว่าถอนขั้นต่ำในของ Truemoney Wallet ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็ใช้เหรียญประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น กว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการถอนเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการถอนเงินนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ให้เรากดไปที่การถอนเงินได้เลยนะครับผมสำหรับที่ใครเล่นแล้วที่ใครสนใจก็สามารถมาทำในของแอปนี้ได้ แอปนี้แค่ทำการอ่านข่าวเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในของแอปนี้ยังจ่ายอยู่ไหมนะครับผมซึ่งในการทำงานก็ทำงานง่ายๆแค่อ่านข่าว ดูวิดีโอดูโฆษณาประมาณแค่นี้นะครับผมนะก็จะได้รับเหรียญมาแล้วก็ทำการแนะนำเพื่อนนะครับผมนะ อ่าโอเคนะครับผมพอเราได้ทำการกดมาแล้วนะครับผมก็จะมาโผล่ในของหน้าในการถอนเงินนะครับผมแต่ว่ารอสักครู่นะครับเหมือนว่าเน็ตจะช้านะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับซึ่งมันมีกิจกรรมในการอ่า ที่เราจะได้รับเงินฟรีนะแต่ว่าอันนี้หมดวันที่สิบหกนะครับวันนี้วันที่สิบหกเงินน่าจะหมดไปแล้วแต่ว่าผมจะลงคลิปนี้นะครับผมว่าในการถอนนี้เนี่ยว่าแล้วก็ลงในของ ที่จะได้รับเงินถ้าลองลงไปพร้อมกันก็กิจกรรมในการที่เราจะได้รับสามบาทกับห้าบาทนี้น่าจะหายไปแล้วแต่ว่าผมได้ทำคลิปรีวิวตรงนี้ไปแล้วนะครับผมเนาะ โอเควันนี้ก็จะมาทำการถอนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใช้เหรียญอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผมก็ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็รอให้อ่าจำนวนวิตรงนี้ห้าวิตรงนี้นะครับผมหมดไปแล้วก็ให้เรากดไปว่า เห็นด้วยนะครับผมก็ให้เรากดไปที่เห็นด้วยนะครับ โอเคนะครับผมนะ พอมาถึงหน้านี้นะครับผมก็จะมีให้เราทำการใส่ ชื่อนามสกุลของ Truemoney Wallet นะครับผมที่เราที่บัญชีของ Truemoney Wallet เลยให้เราใส่ไปนะครับผมนะ ใส่ชื่อของเราเลยนะครับผมนะชื่อนามสกุลเข้าไปนะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นของอ่า เบอร์โทรนะครับก็ให้เราใส่เบอร์โทร Truemoney Wallet ไปสองครั้งนะครับผม พอเราใส่เบอร์โทรของ Truemoney Wallet สองครั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการกดส่งไปได้เลยนะครับผมนะ ซึ่งจำนวนในการที่จะแลกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ก็ใช้เหรียญอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เอ้ย สามแสนเจ็ดพันห้าหมื่น เอ้ยต้องขออภัยด้วย สามแสนเจ็ดพัน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เออ <laughs> เริ่มเบลอแล้วครับผมใช้เหรียญอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผมโดยการแลกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเข้า Truemoney Wallet นะครับผมผมแลกเมื่อวันที่สิบหกนะครับผมเดือนสี่นะครับผมปีสองหนึ่งนะครับโอเคนะก็เราจะส่งก็ใส่เบอร์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์สองครั้งแล้วก็กดส่งนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะ พอเราได้ทำการกดส่งแล้วนะครับผมก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับเขาจะว่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมฮะก็เราจะได้รับคำขอการแลกของคุณนะครับผมนะ คุณสามารถตรวจสอบการแลกรางวัลในการแลกของฉันนะครับผมก็สามารถไปตรวจสอบได้นะครับจะไปตรวจสอบก็กดจากตรงนี้ไปตรวจสอบได้เลยนะครับผมเนาะ ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมในการแลก อ่าตอนนี้เราก็มาดูนะครับในการแลกนะครับซึ่งผมได้ทำการแลกไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหรียญใช้เหรียญอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผมนะ ก็รอดำเนินการนะครับผมนะแต่ว่ารายการพวกนี้ผมก็ได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคเนาะผมก็คือถอนไปแล้วแหละนะครับผมก็ประมาณแค่นี้เลยนะครับผม โอเคอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวอ่าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เหรียญของผมก็หายไปแล้วนะครับผมจำนวนอยู่ที่ สามแสน นะครับผมก็คือตอนนี้เหรียญ เหลืออยู่ที่แค่ สามพันสี่ร้อยสิบเก้า เหรียญเองเท่านั้นนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าใช้เวลาในการถอนนานไหมแล้วก็จำนวนกี่วันเขาถึงจะจ่ายมาให้เรานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปพร้อมกันนะครับผมนะ กราบสวัสดีนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเช็คยอดเงินที่ว่าที่เราได้ทำการถอนไปของแอป Cashzine นี้ เข้าไหมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปในของการบันทึกเลยนะครับผมฮะ โอเคซึ่งจะมีโฆษณานะครับก็รอปิดโฆษณาสักครู่นะครับผม อ่ะก็ให้เราปิดโฆษณาไปนะครับ อ่าผมได้ทำการถอนไปของเมื่อวันที่อ่าสิบ สิบ สิบหกหรือเปล่าอ่าประมาณสิบหกนะผมถอนเมื่อวันที่สิบหกนะครับผมอ่าเงินเข้าเมื่อวันที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เขาจะไม่จ่ายมาให้เรานะครับผมในของแอป Cashzine นี้นะครับผมนะ คือเขาบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมเขาจะไม่จ่ายเงินมาให้เราเขาจะจ่ายเงินเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับผมถ้าผ่านไปในของวันอ่าเสาร์วันอาทิตย์เขาจะไม่จ่ายนะครับก็ผมก็ได้เงินอ่าจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในของแอปอ่า Truemoney Wallet กันเลยนะครับที่ผมได้ทำการอ่าถอนเงินเข้าในของแอป Truemoey Wallet นะครับผมนะเราไปกันเลยนะครับผม อ่าก็มานะครับผมตรงตรงนี้ก็จะเป็นบิลของอ่าที่อ่าได้ทำการ ถอนเงินเข้าในของแอป Truemoey Wallet นะครับเป็นจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ตามเวลานี้เก้านาฬิกานะครับผมเนาะ ก็ไปดูกันเลยถอนเข้าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะก็จำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เข้าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่า อ่าเดือนสี่นะครับ สองหนึ่งนะครับแล้วก็เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับผมนะ ก็ถอนเมื่อวันที่สิบหกก็ประมาณห้าวันประมาณนี้ละมั้งประมาณห้าวันนะครับผมก็น่าจะเข้าแล้วนะครับ ก็ถือว่าแอป Cashzine นี้ก็ยังจ่ายตามปกตินะครับผมนะผมถอนเมื่อวันที่ สิบหกนะครับผมเข้าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เก้านาฬิกาเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันเก้านาฬิกาตรงไหมเดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะครับผมนะก็ไปที่การแรกนะครับนะ ตรงนี้ใช่ไหมครับผมก็ เก้านะครับผมเก้าโมงสิบแปดนาทีนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าโมงสิบแปดนาทีนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นของเก้าโมงสิบแปดเหมือนกันนะครับผมอ่า เห็นไหมเก้าโมงสิบแปดเหมือนกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ยังถอนเงินเข้านะของแอปนี้นะครับผมก็ยังถอนเงินเข้าสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิป มาสมัครได้เลยนะครับผมนะสำหรับสำหรับใครที่อยากทำก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปมาทำได้เลยนะครับผม ช่วงนี้มีกิจการนะครับผมถ้าใครเชิญเพื่อนก็จะได้รับเหรียญฟรีด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฮะ